เทคนิคการหาร วิธีนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราจะนำมาใช้กับการหารยาวของเลขให้ได้ผลลัพธ์ออกมาโดยที่ส่วนใหญ่แล้วเวลาเราตั้งหารยาว เราจะมีปัญหากันว่าตัวผลลัพธ์ที่ได้นั้นนะควรจะเป็นเลขอะไรที่จะได้จากการหาร ซึ่งบางทีก็เกินบ้างขาดบ้างนะครับ เราใช้วิธีนี้แล้วมันจะทำให้ได้ผลลัพธ์ได้ง่ายครับ
เวลาเราหารยาวเลขหลายๆหลักเนี่ยนะครับ บางทีนะครับเราตั้งหารแล้วเราไม่สามารถที่จะหาผลหารมาได้แบบถูกต้องแม่นยำอย่างรวดเร็วนะ เช่นบางทีนะครับ หาผลหารออกมาเกินไปก็มีบางทีขาดไปก็มีอย่างนี้นะครับ แล้วตัวไหนที่จะพอดีเลยอย่างเงี้ยเราจะมีปัญหาในการหารยาวที่จะหาผลลัพธ์ออกมานะครับเราก็จะมีเทคนิคในการหารยาวนะที่จะได้ผลลัพธ์ออกมาแม่นๆเลยนะครับนะไม่มีการเกินไม่มีการขาดนะครับ มาลองดู 234 หารด้วย 35 นะครับ ถ้าเราใช้หลักการเดิมที่เราเคยใช้เทคนิคเดิมนะครับ ก็คือเราจะแยกผลหารเนี่ยออกเป็นผลคูณของมันใช่ไหมครับ ก็จะได้ 230 หารด้วย5คูณ7เพราะ5คูณ7ได้ 35 เราแยกตัวหารเนี่ยออกมาเป็นรูปของผลคูณกัน แล้วเราก็จะเอาไปตัดใช่ไหมแต่คราวนี้เราจะเห็นว่า 5 ตัด 234 ไม่ได้ 7 ก็เอาไปหารหรือเอาไปตัด 234 ไม่ได้ไอ้อย่างนี้แล้วล่ะนะมันจะหารยากแล้วต้องไปตั้งหารยาวมันก็จะเสียเวลานะครับ เรามีวิธีหรือเทคนิคในการหารนะครับ ลองดูตรงนี้นะครับ 234 หารด้วย 35 ให้เอา 3 เนี่ยคูณทั้งตัวตั้งและตัวหารก่อน ที่ต้องทำอย่างนี้เพราะว่าเราต้องการให้ตัวหารเนี่ยมันใกล้เคียงกับ 10 กับร้อยกับพันกับหมื่นกับแสนนะครับ เราต้องมองตรงนั้นนะครับ ในที่นี้ 35 เราอยากให้มันใกล้เคียงกับ 100 เราก็เลยเอา 3 คูณทั้งเศษและส่วน ได้ออกมาเป็น 702 นะครับ 3 4 12 ทด 1 3 3 9 เป็น 10 ทด 1 3 2 6 เป็น 702 พอดี หารด้วย 35 นี่ก็เวลาคูณ 3 ก็จะได้มา 3 5 15 ใส่ 5 ทด 1 3 3 9 ทด 1 เป็น 10 ได้มา 105 เป็นตัวหาร เห็นไหมครับ 105 นี่ใกล้ 100 แล้วนะครับเรามองฐาน 100 ไว้นะครับ ตรงนี้นะครับ เอาแล้วเราก็เอามาทำการหารเลยนะครับ เวลาเราหารเนี่ยนะครับ เราเอาตัวหารตั้ง 105 ตั้งนะครับ แล้วเราเทียบกับฐาน 100 ไว้นะครับ แล้วเราจะเห็นว่า 105 เนี่ยเกินฐาน 100 มาอยู่ 5 นะ เราจะลบ 5 ออกไปจะได้เป็น 100 เราลบ 5 ไว้นะครับ แล้วตัวตั้งคือ 702 เนี่ยนะครับ 702 ตรงนี้นะครับ เราแยกตัวหลังออกมาเป็น 2 ตัวแยกไว้ต่างหากกับตัวข้างหน้า เหตุผลเพราะว่า100เนี่ยมันมี 0 2 ตำแหน่ง เราก็จะแยกตัวข้างหลังไว้ 2 ตำแหน่งนะครับ เป็น 7 แล้วก็ 02 นะครับ เอาละคราวนี้เราก็ขั้นตอนแรกเลยเราเอา 7 เนี่ย นะยกลงมาข้างล่างเป็นผลเลยเป็นผลหารเลยเป็น7ก่อนนะครับนะยกลงมาแล้วให้เอาลบ5ที่เรารอไว้ตั้งรอไว้ตรงนี้นะครับนะมาคูณกับ7จะได้เป็น35แต่มันเป็นลบใช่ไหมครับก็แสดงว่าได้ทั้งลบ3และลบ5เราจะกระจายลบเข้าไปเป็นตัวๆเลยนะครับจะเป็นลบ3กับลบ5จาก35ตรงนี้นะครับแล้วเราก็บวกลบทีละตำแหน่งนะฮะเอาหลักหน่วยก่อนนะครับ2กับลบ5จะได้มาเป็นลบ3แล้วลบ3กับ0เนี่ยนะครับก็จะออกมาเป็นลบ3ได้ลบ3กับลบ3แล้วนะครับแต่ไอ้ลบ3ตัวนี้คือหลักหน่วยลบ3ตัวที่2นี่คือหลัก10เพราะฉะนั้นตัวลบ3นี้ต้องคูณหลักมันด้วยค่าประจำหลักมันเป็น10ก็ต้องเป็นลบ30นะก็กลายเป็นลบ30แล้วก็ลบ3เพราะนี่เป็นหลักหน่วยนะฮะคูณ1ก็ได้ลบ3ออกมาได้แบบเป็นเท่าไหร่ครับลบ33นะฮะอันนี้คือเศษครับเศษจากการหารนะครับผลที่ได้คือ7ก่อนนะเฉียงหารได้7แล้วก็เศษลบ33ส่วน105แต่คำนี้ข้อนี้นี่นะครับมันมีเศษเป็นลบมันติดลบอยู่เราต้องแก้ไขนิดนึงนะครับโดยการยืม7มา1แต้มนะเพื่อที่จะไปลบกับลบ33ได้นะครับการยืมมา1แต้มทำให้7เหลือ6แล้ว1แต้มที่ยืมมานั้นนะครับมันคือ105ส่วน105นะครับ105ส่วน105ก็คือ1เอาเข้าไปกับ6ก็กลายเป็น7เหมือนเดิมนะครับเอาเรามองเป็น105ส่วน105เอาไปลบกับ33ส่วน105ครับ นะในการตั้งเลข1ที่ยืมมานี่ให้ดูตัวส่วนของตัวที่จะเอาไปลบนะครับว่าส่วนเขาเป็นอะไรเราจะได้ตั้งให้เหมือนกันมันก็จะได้เป็นค่า1ที่แยกออกมานะฮะตัวนี้เป็น105เป็นส่วนเราก็เลยตั้งตรงนี้เป็น105ส่วน105 1ที่ยืมมานะครับแล้วลบกับ33ส่วน105มันลบกันได้เพราะส่วนมันเท่ากันแล้วนะครับก็จะได้ออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ105ลบกับ33ก็จะได้ออกมาเป็น72นะครับส่วนด้วย105นะก็กลายเป็น6เศษ72ส่วน105แต่มันยังตัดได้อยู่นะครับมันตัดได้อยู่แล้วก็ตัดนะครับเอาแม่3ตัดเลยนะครับ3 2 6 3 4 12 3ตัดตรงนี้นะครับ3 3 9เศษ1 3 5 15ก็จะได้ออกมาเป็น24ส่วน35คำตอบก็คือ6เศษ24ส่วน35ครับ นะนี่เป็นตัวอย่างนะครับคราวนี้เรามาลองดูโจทย์กันนะครับ ข้อ1นะครับ34หารด้วย9นี่นะครับเรามอง9มาไว้ก่อนเลยนะครับตัวตั้งมาไว้ข้างหลังตัวหารไว้ข้างหน้านะครับอันนี้เป็น34คราวนี้34นี่นะครับเราเว้น4ไปนิดนึงเหตุผลเพราะว่า9เนี่ยมันขาดอีกแล้วครับมันต้องบวกอีก1ถึงจะได้ฐานเป็น10นะฐานเป็น10เพราะเราจะมอง9ให้เป็น10นะตัวหารเราจะมองเป็น10เป็นร้อยเป็นพันใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็น10ไว้10มี0 1ตัวตรงนี้ก็ต้องเว้นข้างหลังไว้1ตัวแล้วเราก็ แยกออกมานะครับ นี่นะครับแล้วเราก็มาดูกันว่า3ตัวนี้ชักลงมาก่อนเลยนะครับชักลงมาแล้วให้เอาบวก1ที่เราตั้งไว้เนี่ยมาคูณกับ3ได้มาเป็น3บวกไว้ตรงนี้เลยนะครับแล้วบวกลงมาได้เป็น7ตอบแล้วครับข้อนี้ตอบง่ายๆเลยครับตอบแล้วครับตอบ3เศษ7ส่วน9ครับง่ายไหมครับการหารอย่างนี้นะครับได้3เศษ7ส่วน9ข้อแรกไปแล้วต่อไปข้อที่2 56หาร6นี่นะครับเราก็เอา6มาตั้งรอไว้นะครับเทียบเป็นฐาน10นะครับแล้วตรงนี้ต้องบวกไปอีก4ถึงจะได้10ใช่ไหมครับเอาตัวเลขตัวตั้งมาตั้งไว้ก็คือ5เว้น6ไว้หน่อยนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นหลัก10นะครับแล้วเราก็ขีดเส้นเพื่อความเป็นระเบียบนิดนึงครับ นะครับ เอานะครับ เอาละคราวนี้เราชัก5ลงมาก่อนนะครับชัก5ลงมาแล้วเอาบวก4คูณกับ5ได้เป็น20นะครับบวกกันลงมาได้เป็น26เราตอบแล้วนะครับเห็นไหมว่ามันไวมากตอบเท่าไหร่ครับ5เศษเท่าไหร่ครับเศษ26ส่วนด้วย6นะครับเพราะ6เป็นตัวหารนะคราวนี้ไอ้ตรงนี้มันเป็นเศษเกินอยู่เราต้องเคลียร์ให้เป็นจำนวนคละก่อนนะครับเราก็จะได้เป็น5บวกด้วยเท่าไหร่ครับ6 4 24ก็เป็น4นะครับได้4ครั้งนะ6 4 24เศษอยู่2ส่วน6นะครับ2ส่วน6ตรงนี้ยังตัดได้นิดนึงตัดไปก่อนให้มันเล็กลงมานะครับตรงนี้นะครับ2 1 2 2 3 6นะฮะเราก็จะได้คำตอบออกมาแล้วว่า5บวก4จำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มนะครับได้เป็น9เหลือเศษส่วนก็คือ1ส่วน3ตอบแล้วครับข้อนี้56หาร6เท่ากับ9เศษ1ส่วน3ครับ ต่อไปข้อ3นะ98มาตั้งรอไว้ก่อนเลยนะครับ98แล้วก็ขาดอีกเท่าไหร่ครับบวกไปอีก2ถึงจะได้100ใช่ไหมครับฐานเป็น100นะครับถ้าฐานเป็น100ปุ๊บเราก็เอาตัวตั้งมาตั้งรอไว้เป็น8แล้วก็เว้น2ตัวเพราะฐานเป็น100นะมี0 2ตัวต้องเว้นข้างหลังไว้2ตัวนะครับแล้วก็สร้างความเป็นระเบียบนิดนึงนะครับ เอาแล้วนะครับคราวนี้เราก็ชัก8ลงมาก่อน ชัก8ลงมาแล้วเอาบวก2ตัวนี้นะครับคูณ8คูณ8ไปได้มาเป็น16เราก็ใส่16ลงไปนะครับแล้วบวกลงมาได้เป็น6 6เป็น12ทด1เป็น82นะครับเราก็จะได้คำตอบมาเป็น8ก่อนแล้วก็เศษ82ส่วนด้วย98นะครับซึ่งตรงนี้มันตัดกันได้นิดนึงนะครับเอาแม่2ตัดนะครับ2 4 8 2 1 2 2 4 8 2 9 18นะครับคำตอบได้ออกมาเท่ากับ8เศษ41ส่วนด้วย49ครับ ข้อ3นะครับ866หารด้วย98เท่ากับ8เศษ41ส่วน49ครับ ข้อ 4 นี่นะครับ 3,456 หารด้วย 113 เห็นตัวเลขก็รู้เลยนะครับว่าเราตั้งหารยาวเรื่องนี้ยาวแน่นะครับมันจะยากนะครับจะแยกผลหารให้เป็นตัวคูณไปตัดก็ไม่ง่ายเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราใช้วิธีของเราเทคนิคของเราตรงนี้นะครับเราเอาตัวหารมาตั้งก่อน 113 นะครับแล้วก็ตรงนี้มันเกิน 100 มาอยู่ 13 ก็ต้องลบออก 13 นะครับฐานเป็น 100 ไว้เปรียบเทียบนะครับ ตัวนี้เราเอาตัวตั้งมาก็คือ 3,400 เว้นกี่หลักครับมี0ฐานมี0 2ตัวฐาน 100เนี่ยครับเว้น 2 ตำแหน่งข้างหลังนะครับเป็น 5 แล้วก็ 6 นะครับแล้วเราก็ขีดเส้นเพื่อความเป็นระเบียบครับ3 ลงมาก่อนเลยนะครับเอา 3 ลงมาก่อนแล้วชักลงมาก่อนแล้วเราก็เอาลบ13เนี่ยคูณ 3 จะได้ออกมาเป็นลบ39เราก็กระจายเป็นลบ3ลบ9นะครับเราแจกกระจายนะครับ39ลบแจกเข้าไปเราเว้นข้างหลัง1ตำแหน่งเพราะเดี๋ยวมันจะมีอีกตัวมาคูณนะครับก็ต้องเว้นตรงนี้ไว้นิดหนึ่งนะครับจะได้เสมอกันได้เป็นลบ3ลบ9แล้วเราก็เอาตัว4กับลบ3นี่นะครับมาบวกลบกันได้มาเป็น1มาวางไว้ข้างล่างนี้นะครับแล้วเราก็เอา1นี่ไปคูณกับลบ13มันก็จะได้ออกมาเป็นลบ1กับลบ3ก็คือลบ13นะครับเป็นลบ1กับลบ3เห็นไหมที่เราเว้นตรงนี้ไว้เรามาใส่ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็เว้นไว้เยื้องไว้หน่อยหนึ่งเพื่อที่จะมาใส่ตัวที่2ได้ตรงนะครับเอาละคราวนี้เราก็บวกลบเลยนะครับ6ลบ3ตรงนี้ได้ออกมาเป็น3แล้ว9ลบ9กับลบ1ได้เป็นลบ10ลบ10เจอกับ5ได้เป็นลบ5อันนี้บวก3นะครับ ซึ่งลบ5ตัวนี้อยู่ในหลัก10ก็ต้องเป็นลบ50นะครับอันนี้เป็นหลักหน่วยนะครับ3คูณ1ยังเป็น3นะครับก็บวก3ไปนะครับก็จะได้ออกมาเป็นลบ47ตรงนี้นะครับเราจะได้ตัวตั้งเหมือนเดิมไปก่อนนะตรงนี้ตัวตั้งก็คือ31เศษด้วย ลบ47ส่วนด้วยตัวนี้ก็คือ113แต่คราวนี้เนื่องจากตัวเศษติดลบเราก็แก้ไขนิดนึงโดยการยืมมาตรงนี้จะเหลือ30นะครับยืมมา1แต้มตรงนั้นก็คือมองตัวส่วนตัวนี้แล้วต้องเป็น113ส่วนด้วย113นะครับลบกับอะไรครับ47ส่วนด้วย113นะครับ113ลบ47นะครับ13ลบ7เหลือ6อันนี้เหลือ10ลบ4ก็เหลือ6นะครับก็จะเป็น66ข้อนี้ก็จะได้คำตอบออกมาเป็น30เศษด้วย66ส่วนด้วย113ครับ นะครับเพราะนั้นข้อ4เนี่ยครับ3,456 หารด้วย113ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น30เศษ66ส่วน113ครับ ข้อ 5 นี้นะครับ 20,000 หารด้วย 818 ตัวหาร 818 ตัวนี้นะครับ ถ้าเทียบกับฐานพันเพราะใกล้พันนะครับเทียบกับฐานพันแล้วนะครับเราต้องบวกไปอีกเท่าไหร่ครับบวกไปอีก182นะครับเอาตัวตั้ง 20,000 มาตั้งรอไว้แต่ 20,000 ตัวนี้นะครับเนื่องจากว่าพันเป็นฐานมี0 3ตัวต้องเว้น3ตำแหน่งข้างหลังไว้หน่อยนึงนะครับแยกไปต่างหากนะครับแล้วเราก็ขีดเส้นเพื่อความสวยงามนะความเป็นระเบียบนะครับ เราชัก2ลงมาก่อนเลยนะครับ2ตัวนี้เอาไปคูณกับ182เลยนะครับ2 2 4เว้นข้างหลังไว้ตำแหน่งนึงนะครับเผื่อเติมบรรทัดต่อไปนะครับ2 2 4 2 8 16ทด1 2 1 2เป็น3นะครับแล้วเราก็ บวกลงมานะครับ0บวกกับ3ตัวนี้นะครับจะได้เป็น3นะครับเอา3ตัวนี้ไปคูณกับ182นะครับ3 2 6 3 8 24ทด2 3 1 3เป็น546ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็บวกหมดเลยตรงนี้นะครับเป็น6เป็น8แล้วก็6บวก5ได้11นะครับเอาละทีนี้เราก็ได้ทั้งตัว ผลหารแล้วก็ได้ทั้งเศษแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยแก้ไขเศษทีหลังนะครับ ได้ออกมาเป็น23เศษอยู่ 1,186 ส่วนด้วย818นะครับ เราก็แก้ไขเพราะว่าตรงนี้มันเป็นเศษเกินอยู่นะครับเราก็เอา23ตรงนี้หารกันได้1ครั้งแน่นะครับเหลือเศษเท่าไหร่ครับก็ลองมาลบดูนะครับ1186นี่นะครับหารด้วย818ได้1ครั้งเศษอยู่16ลบ8เหลือ8แล้วก็ถูกยืมไปเหลือ7 7ลบ1ก็ได้6 11ลบ8ก็เหลือ3นะครับ แล้วก็ส่วนด้วย818ครับ ตัดได้หน่อยนึงนะครับตรงนี้นะครับเอาจำนวนเต็มมาบวกกันก่อนได้เป็น24นะครับแล้วเราก็ตัดเลข เอาแม่2ตัดก่อนเลยนะครับ2ตัดตรงนี้ก่อน2 1 2 2 8 16 2 4 8 2 4 8 2 0นะครับแล้วก็2 9 18เราก็จะได้ออกมาเป็น184ส่วนด้วย409ครับเพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับ 20,000 หารด้วย818นะครับได้ออกมาเป็น24เศษ184ส่วนด้วย409นะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับนะการหารยาวโดยใช้วิธีนี้จะทำให้เราได้ผลหารที่แม่นยำขึ้นคือไอ้ตัว24ตัวนี้นะครับมันจะได้ออกมาเลยไม่มีผิดพลาดนะครับแต่ถ้าเราไปตั้งหารยาวบางทีกว่าจะได้24เราจะมีขาดบ้างมีเกินบ้างกว่าจะได้ออกมานะครับก็วิธีนี้ก็ช่วยให้เราไวขึ้นแล้วก็แม่นยำขึ้นครับ